ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับทองจันทร์ ชาแนล คือเก่านะครับเนาะ พ้อกันมื้อนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่บ่ วันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิสิ้นปีอีกแล้ว <laughs> พาเพื่อนๆมาเบิ่งผักเบิ่ง หอมข้างบ้านหน้าบ้านเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็น โหระพาครับนี่ก็สิได้พันธุ์เพิ่นอีกเลยได้เมล็ดพันธุ์เพิ่น เพิ่นออกดอกแล้ว ออกดอกใหม่ เฮาก็สิได้เมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ถ้าปลูก ต่อไปเนาะครับเนาะ คือเฮาสิเฮ็ดไปตลอดเฮ็ดกินไปตลอดข้างบ้านข้างเรือน ของเฮาเอง หลายอย่างหลายแนวเนาะเพื่อนๆเนาะปลูกไว้ก็บ่เสียหลายครับผมบ่เสียหายหยัง เฮาปลูกไว้เฮาก็ได้กินนี่ก็ผักคะแยะเนาะครับเนาะ คะแยะ ในกระถางคือกันปลูกใส่กะละมังแตก นี่ก็เป็นโหระพาครับเด็ดยอดเพิ่นซ้ำใหม่ เฮาบ่ได้เอายอดเฮาบ่ได้เอาเมล็ดเพิ่นหว่านเฮาก็เอายอดเพิ่น ซ้ำไว้เนาะครับเนาะ มันก็เป็นคือเก่าได้กินคือเก่า คันเฮาดูเฮ็ดดูทำ มักเฮ็ดมักปลูกเฮาก็ได้กินครับนี่คืออยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะ ถึงว่ามันสิบ่สวยงามหรือสิบ่สวยหรู เฮาก็พอได้กินครับผม นี่ก็เป็นบักกรูดครับผม ปลูกใส่กระถางคือกัน มะกรูดมะกรูด ครับ สองกระถางสามกระถางนี่เขาปลูกไว้ก็เป็นผักขะแยงครับถัดไปเป็นผักขะแยง ผักขะแยง ท่านั้นก็เป็นใบยี่หร่า ที่ ซ้ำใบเนาะครับเนาะเด็ดยอดเพิ่นมาซ้ำเอาก็ติดคือกัน เพราะว่ายุคสมัยนี้ของมันแพง เราก็ต้องเรียนรู้เนาะครับเนาะการปลูกกินเอง เฮ็ดกินเอง มันก็สิสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่า ถ้าเราท่าแต่ซื้อหลายก็มื้อใดเพิ่นบ่มาขายเราก็บ่ได้กินเลยครับ เราต้องปลูกไว้นำ เราก็สิซื้อตั้งแต่สิ่งที่เรา หามาบ่ได้เนาะครับเนาะ แม่นเบิดครับต้องปลูกไว้ ข้างบ้านข้างเรือนเรา ทางไหนเนาะครับเนาะให้เบิ่งภาพรวม ให้ดูภาพรวม ข้างในสวน แน่นอัดครับผมมีเบิดสุอย่าง มะขามมะขาม เออ เออ ไปใส่ เนี่ยเมื่อวานเขาเจ้าคนขี่รถอยู่ เออ ฝนตกมาเพิ่นก็ซื่น ก็ซุ่มก็เย็นแล้วครับเนาะ ผักหอม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพืช เพิ่นก็ ซ้ำคนนั่นแหละครับถ้ามันแดดมันร้อนหลายมันก็เหงา หนหูหนหวยคนก็ได้แต่พืชผัก ไม้ยืนต้นทุกอย่างถ้าเพิ่นถูกน้ำฝนเพิ่นก็ เย็นใบเพิ่นก็เขียวชอุ่มเนาะครับเนาะ บ่ว่าแต่ผักบ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่ต้นไม้ละถ้ามันอากาศร้อน เหี่ยวครับ ครับผม ครับ ข้างบ้านหน้าบ้านหน้าเรือนเฮา มีเบิดซุอย่าง อันหอมผักบัวที่เพิ่นชำใหม่เนาะครับเนาะปลูกใหม่เอาออกปลูกใหม่มื้อเช้า เจ้าของช่องไงเพิ่นเอาออกปลูก ช่องดังสายสุนีชาแนลเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ปลูกไว้เบิดซุอย่างครับผม เอาปลูกไว้มันก็ดี หอมบัวมีเบิดสุหอมครับผมย่างเข้าหน้าบ้านได้หอมใส่ลาบใส่ก้อยใส่ป่น เบิดพร้อมทุกสิ่งเลยครับ พร้อมทุกอย่าง ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ช่วงนี้ก็ ไวรัส โคโรนา ระบาดหนักเนาะครับเนาะออกไปไสมาไสก็ยาก เราปลูกผักปลูกหอม ไว้กินอยู่เรือนอยู่ซ่านเราก็บ่ได้ออกไปไส ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งครับผม นี่เป็นผักบุ้งครับผักบุ้งแก้ว ซื้อมาสิบบาทเนาะครับเนาะ เอามาเพิ่นเอามาใส่ไว้ใน อ่างหน่อยโอ่งหน่อย ไว้ถ้าซ้ำไว้ถ้าปลูก เฮ็ดเป็นพันธุ์ต่อไปเนาะครับ เพื่อเราจะได้เก็บกินง่ายๆ เราจะได้เก็บกินง่ายๆเพื่อนๆ มันใกล้มือใกล้อันนี้เฮาย่างออกมาเฮาก็ได้เบิดซุอย่างเนาะครับ สิพาเบิ่งหอมผักบัวไกลๆเนาะ นี่ครับหอมผักบัวที่ เฮาปลูกไว้ก่อนเนาะครับมันก็งามก็ เก็บกินได้แล้วครับผม วิธีการปลูกของเฮา ปลูกไว้กินเอง เฮาเฮ็ดเฮาปลูกอิหยังเฮาก็ได้กินอันนั้นล่ะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือ หอมผักบัวเอาออกที่ซ้ำใหม่ปลูกใหม่เนาะครับเนาะ เตรียมพร้อมไว้เบิดซุอย่าง เตรียมพร้อมไว้หมดทุกอย่าง ก็สวัสดีไปทาง เพจคนมักม่วนพาเพลินคือกันเนาะครับเนาะ ก็เข้ามาชมมาติดตามซอยในเด้อครับผมมี อยู่สองสองทาง ช่อง YouTube ก็ทองจันทร์ ชาแนล ทางเพจกับเพจคนมักม่วนพาเพลินครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเพื่อนๆมาถ่ายผักถ่ายหอม ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมได้แยง ว่ามันดีหรือบ่ดีปลูกไว้กินเองเจ้าของนี่ ลองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเนาะครับที่ ต้นใหญ่เพิ่นที่เฮาเด็ดยอดเพิ่นออกไปซ้ำไว้เนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งไว้ถ้ากินเฮา ไปใส่ ขัวใส่แกงใส่ได้ซุอย่างครับผม แล้วแต่คนมักครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็ขอ ฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง เพจคนมักม่วนครับออกไปไสมาไสก็ให้ใส่แมสป้องกันเจ้าของป้องกันคนอื่น อย่าเผลออย่าหลวมอย่าอัน เพราะว่าช่วงนี้มัน ไวรัส แพร่ระบาดหลายเนาะครับเนาะ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคน ให้ประสบความสำเร็จทุกช่องทุก เฮ็ดอิหยังก็ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงสั้นนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ
บ่เป็นหยังไงล่ะ